คุณกิติโชคบูรณะเก้าทรัพย์เสรี ผู้บริหารบริษัทอาตั่วตี๋ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัด นำทัพรับรางวัลเพชรแห่งสยามครั้งที่ สี่ ชมรมพัฒนาองค์กรและธุรกิจระดับสากลร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมบริษัททิงพลัสคอร์ปอเรชั่นและรายการโทรทัศน์หนูน้อยสุภาษิตสัญจร ททบ ห้า จัดงานมอบรางวัลบุคคลต้นแบบตัวอย่างดีเด่นที่ทรงคุณค่าประจำปี สองพันยี่สิบสอง รางวัลเพชรแห่งสยามครั้งที่ สี่ โดยได้รับเกียรติจากพลตรีหม่อมราชวงศ์ไวยวัฒน์จักรพันธ์เป็นประธานในพิธีมอบรางวัลดังกล่าวณหอประชุมการตรัสกองทัพอากาศ และหนึ่งในบุคคลองค์กรเจ้าของผลิตภัณฑ์ที่ผ่านเกณฑ์การคัดเลือกและพิจารณาจากเหล่าคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิให้เข้ารับรางวัลดังกล่าวในสาขานักบริหารธุรกิจออนไลน์ตัวอย่างดีเด่น คือคุณกิติโชคบูรณะเก้าทรัพย์เสรีจากบริษัทอาตั่วตี๋ฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดค่ะ
ครับผมสวัสดีครับชื่อกิติโชคบูรณะเก้าทรัพย์เสรีนะครับผมปัจจุบันดำรงตำแหน่ง ประธานกรรมการนะครับผมบริษัทอาตัวตีฟู้ดแอนด์มาร์เก็ตติ้งจำกัดนะครับผมตื่นเต้นมากครับผมที่เราได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะครับผมซึ่งเราก็อยากจะเป็นแบบอย่างนะครับผมให้กับผู้ประกอบการนะครับผมไม่ว่าจะเป็นทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยได้รับโอกาสนี้ครับผมไม่ว่าจะเป็นจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมผมก็เลยอยากจะมาเป็นตัวแทนของทุกๆคนนะครับผมเพื่อให้ คนที่มีความตั้งใจนะครับผมที่อยากจะทำธุรกิจแล้วก็ให้ประสบความสำเร็จนะครับก็เลยมีความสุขมากครับวันนี้ที่เราได้เป็นแบบอย่างให้กับทุกๆคนครับ
อยากให้ช่วยพูดถึงธุรกิจที่ทำสักนิดนึงค่ะ เป็นธุรกิจเกี่ยวกับอะไรยังไงคะ
ครับผมธุรกิจที่ทำตอนนี้นะครับผมเราทำธุรกิจในด้านส่งออกด้วยนะครับผมแต่ว่าหลักๆเลยเนี่ยเราจะผลิต สินค้าอาหารทะเลแปรรูปนะครับผมก็คือในรูปแบบของปลาแผ่นอบกรอบนะครับผมแล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่เราเนี่ยได้ร่วมมือจับมือกันกับ บริษัทอาลีบาบาประเทศไทยจำกัดนะครับผมเพื่อส่งออกทูน่ากระป๋องนะครับผมสู่ต่างประเทศด้วยครับ
feedback ตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้ feedback ในทั้งในและต่างประเทศถือว่าดีมากนะครับผมคือเราเนี่ยได้เปิดตลาดส่งออกสู่ต่างประเทศแล้วก็ไม่ไม่ว่าจะเป็นทาง ยู เอ อี นะครับผมดูไบก็ดีหรือว่าทางอเมริกากลางนะครับผมแล้วก็รวมถึงทางเซาท์แอฟริกาด้วยนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงทางยุโรปก็มีด้วยนะครับผมถือว่าเราเนี่ยได้ส่งออกแล้วก็ประสบความสำเร็จมากพอสมควรอยู่เหมือนกันครับผม
ในส่วนการทำประชาสัมพันธ์ล่ะคะ ตอนนี้เราวางแผนยังไงบ้างคะ
ตอน ครับผมส่วนในส่วนประชาสัมพันธ์ตอนนี้เนี่ยแน่นอนว่านอกเหนือจากสื่อออนไลน์ที่เราทำนะครับผมเราก็ยังมีส่วนร่วมนะครับผมในการประกาศนะว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยคือโปรโมทสินค้าผ่านทางแพลตฟอร์มนะครับผมทางอาลีบาบาประเทศไทยจำกัดซึ่งเราเนี่ยได้ร่วมมือกับบริษัท เอ เจ E-commerce นะครับผมซึ่งเป็น ตัวแทนนะครับผมของทางประเทศไทยที่ร่วมมือกันกับทางอาลีบาบาครับผมใช่
แน่นอนแพลตฟอร์มออนไลน์ที่ใช้กับอาลีบาบาประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะ
ตอนนี้เรียกว่าเราส่งออกทุกเดือนเลยครับเราได้ส่งออกทุกเดือนเดือนละสามตู้บ้างห้าตู้บ้างนะครับผมตอนนี้เลยแล้วก็ทุกๆการส่งออกทุกครั้งเนี่ยจะมีการ repeat order จากทางลูกค้าที่ต่างประเทศค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ
หลังจากนี้จะมีการวางแผนในเรื่องของการตีตลาดหรือว่าแพลตฟอร์มออนไลน์ในกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในเอเชียไงบ้างคะ
ตอนนี้ในรูปแบบของเอเชียตอนนี้เนี่ยคือเรากำลังคุยอยู่กับทางบริษัทของประเทศไทยกระทิงแดงนะครับของกระทิงแดงเนี่ยก็คือเราจะให้ทางกระทิงแดงเนี่ยมาเป็นหนึ่งใน partner ของเรานะครับผมตามที่เราวางแผนไว้นะครับผมรวมถึงรางวัลที่เราได้ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวช่วยยืนยันการันตีและสินค้าของเรารวมถึงคุณภาพสินค้าด้วยครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
และอยากให้ฝากช่องทางการติดต่อสักนิดนึงค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะสั่งซื้อหรือว่าอยากร่วมทำธุรกิจหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผมสำหรับช่องทางการสั่งซื้อนะครับผมทุกคนสามารถสั่งซื้อได้ผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท อาตั่วตี๋ ดอท คอม นะครับผมซึ่งก็ตอนนี้เราได้ renovate ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมส่วน บุคลากรท่านใดนะครับผมที่สนใจในการร่วมเป็น partner กับทางธุรกิจนะครับผมติดต่อเข้ามาได้ผ่านทางอาลีบาบาได้เลยครับผม